หน่อย
สวัสดีครับเพชรเมืองกันชอบพยา
วันนี้เจอกับใครเนี่ย
เจอกับเบอร์หนึ่งครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยร้อยเป็นไงเมื่อเช้าเกินไปปอนด์หนึ่งซ้อมอยู่ชห้าพยัก
ร้อยห้าครับ ครับ
กี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนหนึง
เราประเภทเตะขาต่อยมัน
ครับ
คู่ต่อสู้เขาเป็นสไตล์ไหน
ที่มือ
ฝีมือนะ
ครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไงเราเสียเปรียบเขาไหมเนี่ย
ก็เสียเปรียบอยู่ครับ
เสียเปรียบตลอดเลย เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งละ
ประมาณห้าสิบครั้งได้
ห้าสิบหกสิบครั้งได้นะ
ครับ
ล่าสุดสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนบุญชัยชนะน็อกแซมสันก็ชนะคะแนนแซมสัน
แล้วก็ ชนะสองแพ้หนึ่ง
ครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่
วันนี้ร้อยห้าก็สบายเลย
ครับ
ต้องคุมกิโลสักสามสี่โลได้ไหม
งานซีโร่ครับ
ประมาณสี่โลอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่
ทีนี้เต็มที่ครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับผมอ่าไป
สวัสดีครับ ผมเบอร์หนึ่งสอสละชีพครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอกับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้า
มาพอดีไหม
พอดีครับ
เราซ้อมอยู่ไหน
ลูกเจ้าพ่อกรมประกันครับ
อ่าที่จังหวัดสระบุรีนะกี่วันซ้อมมา
ครับ สองอาทิตย์กว่า
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
เราผมเป็นมวยไงฝีมือหรือมวยเข่า
ได้หมดครับ
ได้หมดนะ เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสองครับ สิบสิบเจ็ดครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงาน
ชนะครับ
ชนะรวดนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยน้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับ
ครับ